นะครับขอเชิญคุณเต๋าเศรษฐพงศ์ ใส่ให้เต็มที่เลยครับรางวัลสุดท้ายนะครับใส่ให้เต็มที่ครับ หล่อมากๆนะครับและก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับคุณพัฒนาศิลาอ่อนนะครับประธานกรรมการบริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate นะครับจำกัดมหาชนมาเป็นผู้มอบดอกไม้และของที่ระลึกนะครับ เอาละครับ เชิญนะครับเดี๋ยวรอคุณพัฒนาศิลาอ่อนแป๊บนึงครับไม่เป็นไรครับ อ่าไปยืนใกล้ๆคุณเศรษฐพงศ์พิมพรนะครับ จับมือไว้แน่นๆครับ รับประทานอาหารฟรีหนึ่งปีจาก เอส แอนด์ พี ครับ พูดไปเล่น นะครับเอาละครับ สำหรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบประเภท Popular Vote สาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมได้แก่ เขาผู้นั้นก็คือ ถ้าไม่เงียบไม่ประกาศ ขอเสียงเงียบแล้วเดี๋ยวกรี๊ดดังๆหลังจากอ่านรายชื่อสาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมได้แก่คุณณภัทรอิน ขอเสียงดังๆให้คุณกันนภัทรครับ ยินดีด้วยจริงๆนะฮะแล้ว มอบของที่ระลึกให้ของ เอส แอนด์ พี ด้วยนะฮะ และ ดอกไม้ด้วยนะครับ
ก็ ก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆครับก็ ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้รับรางวัลนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆจริงๆตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่า เป็น เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสรับรางวัลนี้แต่ว่าเป็นปีที่สองนะครับผมที่ได้มีโอกาสรับรางวัลของคมชัดลึกอวอร์ดครับ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจที่สำคัญที่สุดในโลกของกันครับคุณพ่อคุณแม่ของกันนะครับขอบคุณครอบครัวของกันนะฮะ แล้วก็ ขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติวีรวรรณมากๆนะครับที่ให้โอกาสหลายๆอย่างกับการได้พิสูจน์ตัวเองในการทำงานวงการนี้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเบื้องหลังทุกคนที่อยู่ ดูแลกันนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมานะครับ ขอบคุณพี่ๆช่างไฟที่เห็นหน้ากันนะครับผม ไม่ได้แต่ว่าขอบคุณมากๆจริงๆนะครับทุกๆคนนะฮะและที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตของแฟนๆทุกคนที่ให้กำลังใจ ถ้าไม่มีทุกคนนะครับ ก็คงไม่มีการวันนี้เหมือนกัน
ขอบคุณคุณพัฒนาศิลาอ่อนด้วยนะครับ และขอขอบคุณ เต๋าด้วย แล้วก็ชื่นชมกับ น้องมากๆนะฮะก็ขอบคุณช่างไฟด้วยก็ดีนะฮะเพราะว่าแสงนี้สามารถทำให้เห็นน้องได้นะครับ